สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่างกี้นะครับแล้วนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า T25 Pro ลำนี้นะครับบอกเลยว่าอัปเกรดมาจากตัว 20 Pro รุ่นเก่านะครับมีอะไรตื่นเต้นน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมกันนะครับ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกรที่อยากเป็นเจ้าของโดรนเกษตร แต่ไม่มีเงินก้อน สามารถผ่อนได้แล้ววันนี้ที่โดรนเกษตร ICPX กับสินเชื่อเงินติดปีก ดาวน์น้อยผ่อนสบาย ได้ทุกรุ่น ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียง 0.8%ผ่อนจ่ายได้นานสูงสุด 24 เดือน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกดลิงก์ได้เลย
ผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็คือโฉมของเขานั่นเองนะครับสังเกตที่ฝาด้านหน้านะครับแล้วก็ฝาด้านหลังนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมดีไซน์แปลกใหม่ถังน้ำยกสูงขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้คืออัปเกรดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยที่สังเกตง่ายเลยก็คือเจ้าเรดาร์กันชนนะครับผมสังเกตว่าเรดาร์เขาจะมีความใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเพื่ออะไรเบรกดีขึ้นจากอุปสรรคดีขึ้นแน่นอนนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของเรดาร์ตัวหลังก็อัปเกรดใหม่เหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นเรดาร์ตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับแต่ว่าตัวใหม่ของเขาเนี่ยจะอัปเกรดมาเป็นทรงกลมเหมือนด้านหน้าเลยนะครับช่วยให้จับพื้นดีขึ้นแล้วก็เบรกอุปสรรคด้านหลังดีขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่ ทำงานควบคู่กันคือเซ็นเซอร์นะครับกล้องด้านหน้านะครับมีโมดูลให้ทั้ง2ตัวทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับก็คือช่วยในเรื่องของการจับอุปสรรคแล้วก็สิ่งขวางทำงานร่วมกับตัวเรดาร์กันชนนั่นเองนะครับผมฟังก์ชันต่อมาของเขาก็คือเซ็นเซอร์ล็อกแขนครับนี่สังเกตเห็นไหม นี่สามารถบีบได้นะครับผมช่วยในเรื่องของการแขนดีดนะครับผมตัวนี้ก็จะล็อกได้แน่นหนาขึ้นแล้วก็เวลาถอดนะครับสังเกต นี่ออกแรงแค่นิดเดียวนะครับผมนี่ล็อกแขนก็คือคลายเลยนะครับผมนี่เป็นข้อดีนะครับของเจ้า 25 Pro ตัวนี้จะติดตั้งมาในรุ่นของ 25 Pro แล้วครับถัดมาในส่วนของตัวลำนะครับมาดูหัวเจ็ตกันบ้างอันนี้เป็นรุ่นที่รองรับการติดตั้งหัวเจ็ตทั้ง4หัวนะครับสังเกตจะมีหัวเจ็ตนะครับอยู่ทั้ง4หัวเลยนะครับผมซึ่งในรุ่น 20 Pro จะมีแค่2หัวด้านหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้จะติดตั้งมาให้ทั้งหัวด้านหน้านะครับแล้วก็หัวด้านหลังนะครับสามารถทำงานนะครับอัตราการไหลสูงสุดนะครับผมทำงานได้ที่ 24 ลิตรต่อนาทีเลยนะครับผมในกรณีที่เราบินแปลงออโต้นะแต่ว่าถ้า manual เนี่ยก็จะรีดน้ำได้ที่ 16 ลิตรต่อนาทีนะครับผม มาดูดีไซน์ของใบพัดกันบ้างดีกว่านะครับนี่เจ้าใบพัดนะครับหน้าตาจะเหมือนเดิมเลยนะครับมีใบด้านบนส่วนใบด้านล่างไม่สามารถใช้ร่วมกันได้กับตัว T50 นะครับแต่ว่าเจ้าใบพัดของเขาจะมีความพิเศษก็คือขนาดจะเล็กลงนะครับแล้วก็ ตัวความยาวก็จะสั้นลงนิดหนึ่งด้วย เพราะว่ามอเตอร์ของเขานะครับมีกำลัง kV ที่ 59 นะครับรอบสูงกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัว 50 เนี่ยจะอยู่ที่ 48 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับพิเศษสุดเรื่องของปั๊มน้ำนะครับ2ตัวนี้ เป็นปั๊มน้ำตัวเดิมสามารถใช้งานร่วมกับตัว 40 ได้ แต่ห้องปั๊มกับตัวชุดเสื้อของเขานะครับเปลี่ยนใหม่ สามารถรีดน้ำได้มากขึ้นนะครับทำงาน auto เนี่ยบอกเลยว่าแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งเนี่ยบินน้ำได้ 3-4 ถังเลย อันนี้ผมไปลองมาแล้วนะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมในส่วนต่อมานะครับผมแบตเตอรี่นะครับต้องบอกว่าตัวนี้รองรับการใส่แบตเตอรี่ตั้งแต่รุ่น 20 Pro นะครับผม T30 แล้วก็แบตเตอรี่ T10 รวมถึงแบตเตอรี่ของ T50 ในรุ่นของ 1560 ด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็นสเปคหลักๆ แล้วก็คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว T25 Pro นะครับที่เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ นะครับในส่วนของเรื่องตัวกล้องหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้าที่อัปเกรดมาใหม่เหมือนกันนะครับเป็นกล้องหน้าที่มีฝาครอบมาให้ด้วยฉะนั้นแล้วเขาจะป้องกันเรื่องของตัวฝุ่นแล้วก็ตัวละอองนะครับเข้าไปทำลายตัวกล้องแล้วก็ตัวผิวกล้องนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันให้กล้องของเราเนี่ยเสียยากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมในส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของราคานะครับอันนี้เดี๋ยวใครสนใจจริงๆนะครับเดี๋ยวติดตามต่อได้ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยมาพูดถึงตัวราคาเปิดตัวแล้วก็การรีวิวการทำงาน manual auto M Plus อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันในคลิปหน้านะครับส่วนใครสนใจจริงๆนะครับติดต่อนะครับมาที่ทางเราก็ได้ หรือจะเป็นตัวแทนที่ขึ้นให้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนนี้ตัวผมชักกี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ข่าวดีสำหรับเกษตรกรที่อยากเป็นเจ้าของโดรนเกษตร แต่ไม่มีเงินก้อน สามารถผ่อนได้แล้ววันนี้ที่โดรนเกษตร ICPX กับสินเชื่อเงินติดปีก ดาวน์น้อยผ่อนสบาย ได้ทุกรุ่น ดอกเบี้ยต่ำสุดเพียง 0.8%ผ่อนจ่ายได้นานสูงสุด 24 เดือน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกดลิงก์ได้เลย